ช่วงอร่อยรอบโลกกับลีลาวดีฮอลิเดย์เราอยู่กันที่ฝรั่งเศส เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมมาชิมไอศกรีมแสนอร่อยกันที่ร้าน Terre adelice ซึ่งเป็นร้านชื่อดังที่มีคนต่อแถวซื้อกันยาวเหยียดเลยทีเดียวครับ ที่นี่มีไอศกรีมหลากหลายรสชาติให้เราได้เลือกซื้อ และที่เป็นไฮไลท์ของร้านนั่นก็คือไอศกรีมตับห่านนั่นเอง รสชาติจะเป็นอย่างไรนั้นไปชิมกันเลยครับ
อุ้ยส่งมาแล้วด้วยสาวสวยขอบคุณมาก Merci beaucoup
Merci beaucoup ขอบคุณครับ
Très bien merci
เดี๋ยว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 
อ้าว เดี๋ยวยังไง
ทำไม
เดี๋ยวยังไงเหมือนกันไงคนละ3สกู๊ปไง
ผมไม่ได้สั่งขนมเปียกปูนนะนี่เขาจัดมาให้คุณผู้ชมครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าเราชี้แล้วเขาก็จัดมาให้เลยเขาบอกว่าอยากให้ทางรอบจานรอบโลกเนี่ยได้ลองแบบนี้โอ้โหแต่เขาให้เกียรติเรามากคุณผู้ชมเนื่องจากร้านเขาคนเยอะ
คนละ3ก้อนไง ถูก ใช่
แล้วก็
อืม
คิวยาวมากที่นั่งเนี่ยโต๊ะที่ทานไอศครีมเนี่ยต้องจองกันยาวเหยียดเลยนะคุณผู้ชมครับและการขออนุญาตเข้ามาถ่ายทำในร้านแบบนี้เนี่ย
ยากมาก
ต้องบอกว่ายากมากเพราะว่าคนฝรั่งเศสค่อนข้างจะห่วงเนื้อห่วงตัวหน่อยคุณผู้ชมครับต้องเรียนอย่างนี้
ยากมาก เป็นส่วนตัวเขานะครับ
ค่อนข้างส่วนตัวมากคุณผู้ชมฟริงฟริง
ของผมยากสุดเลยอันเนี่ยอธิบายยากมากเลยคือไอศกรีมอะไรเนี่ยยากมากๆเลย
ยากนักใช่ไหม
อ่า
เป็น ช็อกโกแลตแต่ว่ามีไม่ใช่ช็อกโกแลตธรรมดาเป็นช็อกโกแลตที่ขมๆแล้วมีเปรี้ยวท้ายๆเล็กๆอร่อยมากได้ไหม
อันนี้เป็น dark chocolate หรือว่าเรียกนัว โยเกิร์ต
เป็นโยเกิร์ตนม แพะ
ก็โยเกิร์ตนะ
นมแพะคุณผู้ชมกลิ่นแพะชัดเจน
ทำไมอ่ะชอบเลยชอบชอบชอบ
อันนี้แนะนำคุณผู้ชมครับแนะนำว่าถ้าไม่ชินกับกลิ่นเจ้าแพะ
ผมชินมากๆเลยครับ
นี่อันนี้แพะฮะคุณผู้ชมครับ ถัดไป
ลองดูแล้วจะรู้
อันนี้โอเค คุณผู้ชมอันนี้โอเค
ชาเขียว
ชาเขียวเนียนหอมไม่แพ้ชาเขียวที่ญี่ปุ่นเลยอันนี้โอเคมากอันนี้ไม่โอเค มาคุณนิรุตครับ
อันนี้ผมชอบไม่เอาหน้าสีน่ากลัวไม่เอา
คุณนิรุตมั่งดิคุณนิรุตมั่งดิ ผมเดาว่าเป็นงา
มันออกเทาๆเหมือนกับเผือกอะ เขาถูก
งาไหมฮะ
งา อร่อยเลย งาดำ
งาเนี่ย ต้องเรียนว่า ไม่ใช่สักแต่จะใส่นะ มันมีการพัฒนาแล้วก็ใส่ใจมันหอมและหวานพอดี
เนียน เนียน
ถึงได้ทำให้คนมาต่อแถวไงแล้วเนี่ย
เนียนด้วย
โอเคเลยต่อไป
ต่อไปขอไส้กรอกอีสานมาด้วย เขาคือ
คุณผู้ชม ไอ้เจ้านี่คือไอศครีมรสขิงคุณผู้ชมครับ
ginger ginger ice cream อันนี้ล่ะ
ไหนนี่ดีกว่าเจ้า
โอ้โห ผมจองอันนี้อยากกินเลย
น้องแพะเยอะแยะเลยคนละเรื่องเลย
อยากกินเลยผมจอง
เจ้าขิงเนี่ยเขาหวานแล้วก็เขา พอหวานเสร็จตามด้วยเผ็ด ถ้วยสุดท้ายนี่เป็น
เป็นตอบไม่ถูก
หอมเหมือนดอกไม้อ่ะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ คุณผู้ชมไอศครีมที่เนี่ยเขาบรรจงเอาเจ้ารสชาติไม่ใช่ใส่แต่กลิ่นนะใส่เจ้าส่วนผสมบางอย่างลงไปแล้วเขาบรรจงจัดการให้แบบ สุดยอดมาก
เราจะอธิบายท่านผู้ชมฟังไม่ถูกเพราะว่าเขามีเป็นแบบร้อยชนิดที่นี่
เยอะคุณผู้ชม อย่าง1 2 6 อย่าง6 ชนิดเนี่ยบอกเลยว่าเป็นการใส่รสชาติแท้ๆลงไปอย่างแพะเนี่ยโยเกิร์ตอยาก
อันนี้นะครับ กล่องนี้ขายทั้งกล่องนะครับเขาไม่มีตักเสิร์ฟเป็นก้อนๆเนื่องจากว่าเขาพิเศษสุดและผมเคยเห็นรายการทำอาหารในบ้านเราทำเป็นของหวานเป็นต้นแบบก็เลยที่ฝรั่งเศสเลย
เอานะ มา
เป็นไงอ่ะ
หอมหอมเนียนๆหอมหอมเนียนๆ
เป็นไงอ่ะ อีกสักคำไหม
ชิม
แบบประสาทก็เอาไปปิ้งปิ้งปิ้งก่อนนะ
อร่อยเหรอตอนท้ายนี่รู้ละ กินเหมือนตับ ว่าและ
เอสโฟกราเขาบอกอุตส่าห์บอกแล้วว่าเชฟรายการที่ทำอาหารในเมืองไทยอ่ะแล้วเขาก็มาถึงผมยังตกใจเลย
นี่ไง คุณผู้ชมมันซ่อนอยู่นี่
เขาเอาโฟกรามาทำไอศกรีมได้ยังไง
โอ้โหคุณผู้ชม
นี่เรามาที่ต้นตำรับเขาเลย
โอ้โหอร่อยอ่ะ
ก็ไม่ขายเป็นถ้วยเป็นสกู๊ปอย่างนี้ไม่มี
อร่อยอ่ะ
ขายยกกล่องเลยอ่ะ
เจ้าไอศครีมตับห่านเนี่ยนะ บ้าไปแล้วอ่ะ
ตลก บ้าไปแล้วใช่
แล้วก็คนมาต่อแถวซื้อเนี่ยเนื้อเขาเนียนมากเลย
มัน
มันเนียน
อร่อย แล้วก็หอมตับห่านแบบที่เรากินก็ย่างแล้วสลัดเลย
ครับ มันเป็นของหวาน
ใช่
มันไม่ใช่ของคาวที่เรามักจะไปประกอบเป็นอาหารคาวมาใส่ไอศครีม
แต่มันมีกลิ่นตับห่านอยู่อะ
มีความเป็น
ตับห่านนะ
ของหวานที่หวานแล้วก็มีความเป็นตับห่าน
อืม
ที่เนียนมัน
เออ
และตอนท้ายก่อนที่มันจะหมดไปจากปากเราเนี่ยมันทิ้งความเป็นห่านให้เรานิดๆใช่ไหมครับตับห่านนี่
ถูก
work เลยอร่อยมากต้องเรียนอย่างนี้ว่าคนฝรั่งเศสชอบทานตับห่านมากแต่ไม่น่าเชื่อ ว่าเอามาทำเจ้าไอศครีมได้คุณผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่งประสบการณ์ที่รอบจานรอบโลกแนะนำเลยคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็เจ้านี่ขอ
ไอศกรีม
ยกนิ้วให้ครับ อร่อยแน่นอนครับ